เป็นเช้าอีกวันหนึ่งที่ฝนยังไม่ตกนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ บรรยากาศยามเช้า ก็ชาวบ้านหาปลานะคะ ไปเลาะชมบรรยากาศ ต่อกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ว้าวเสียงนก <laughs> อากาศสดชื่นนะคะ ชมทุ่งนะคะ เพื่อจะเจอฝูงนกนะคะเพื่อนๆค่ะ เลาะของ เลาะของนะคะ เป็นถนนปูนแค่ตรงนี้เองนะคะ สุดเขต <laughs> สุดเขตนะคะ สุดเขตโครงการนะคะ ตรงนี้ก็ขายนะคะ ที่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ บอกขายนะคะ บ้านพริ้วนะคะ พื้นที่ก็ขุดบ่อไว้หน้าบ้านด้วยนะคะ ก็มีบ้านหลังหนึ่งเนาะ เมื่อก่อนเป็นของเขาเอามามาทำเป็นสถานที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำอะไรแบบสักสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ก็ ไม่ได้ทำแล้วก็บอกขาย ที่ก็ปล่อยเป็นที่รกร้างเลย บรรยากาศนะคะ ทุ่งนายามเช้า ว้าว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  ถนนไม่ดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็กระคุกระขะ <laughs> เป็นลูกรังเนาะเป็นลูกรังก็ก็มาตัดต้นไม้กันสองข้างทางนะคะ ลงไปละในคลองเลย ตรงนู้นก็ยังมีบ้านคนหนึ่งหลังนะคะเพื่อนๆค่ะ ว้าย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  นี่ก็ข้าวออกเริ่มออกรวงแล้วนะคะแปลงนี้ อ๋อ ว้าย ก็รอเพื่อนๆมา ชมทุ่งนายามเช้ากันนะคะเพื่อนๆค่ะ นกบินกันนะคะ นกกาออกหากินนะคะเพื่อนๆค่ะ ธรรมชาติยามเช้านะคะ อ๋อทุ่งนานะคะบ้านแม่ อ่างทองนะคะเพื่อนๆค่ะอ่างทอง <laughs> อ่างทองซิตี้นะคะ ฟากนู้น ท้องฟ้าสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็โอเคนะคะฟาร์มพาเพื่อนๆมาชมธรรมชาติ ยามเช้าด้วยกันที่นี่นะคะ ทุ่งนานะคะ <laughs> ท้องทุ่งนายามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ ดูนกกาออกหากินกันนะคะ ขอฝากเพื่อนๆพี่น้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ Thank you so much my friend for you support my May channel and the time and for you watching clip video my May channel. Thank you. Bye bye. Love love นะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ ก็ เช้าวันนี้ก็บรรยากาศสดชื่นนะคะ ไม่มีฝนนะคะเพื่อนๆค่ะ ฟังเสียงไก่ขันยามเช้าด้วยกันกับแอดเมย์นะคะ ทั้งเสียงนกเสียงไก่ <laughs> เอกเอกเอกยามเช้านะคะ อากาศสดชื่น ไปค่ะ ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าด้วยกันนะคะ วันนี้ แสงเงินแสงทอง ส่องฟ้านะคะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ นกกาก็ ออกหากินนะคะ เราชมธรรมชาติยามเช้าด้วยกันกับแอดเมย์จ้า ก็แป๊บๆเดียว พรุ่งนี้ครบสองสัปดาห์แล้ว ที่เมย์มาอยู่บ้านอ่างทองนะคะ ก็ จะอยู่ถึงสิ้นเดือนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็อีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวก็จะให้ลูกมารับกลับ นานๆมาทีแล้วก็จะอยู่ แม่ไม่อยากให้กลับ <laughs> แม่บอกไม่อยากให้กลับเลย <laughs> ไปค่ะวันนี้ ไปส่องทุ่งกันนะคะ ส่องทุ่งชมพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เช้านี้ นี่ แสงเงินแสงทอง ก็หกโมงกว่าๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ชมบรรยากาศยามเช้านะคะ สดชื่นกันนะคะยามเช้า ว้าว